ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะ Hello everyone for watching. Thank you so much. ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง อันสายสั้นสั้นสิส่ำนี้ล่ะ มันก็เลยเอามาตั้งจั่งซี้บ่ได้ อันสายยาวบัดให้เขาไปซะ เจ้าของเลยได้สายสั้นเอาให้หมู่ไป ว่าแม่นของเจ้าของสิบ่เป็นจั่งซี้จักเที่ย อันสายซื้อมาใหม่ๆให้หมู่ไปแล้ว เจ้าของมาเอาของเก่ามาใส่ โอ้ย เลยเป็นแนวนี้ โอ้ย พี่น้อง อันสายยาวแท้ๆก็ใช้บ่ได้บัดนี้ หลายอยู่ ซื้อมาหลายอยู่ แต่ว่าแฮ่งใช้บ่ได้ จักเป็นแนวใดพี่น้อง สิได้ไปซื้ออันมาใหม่ล่ะ ผมส่งสาย มันเสียบมันสั้นโพด สิได้ซื้อใหม่เบิด มีแต่แนวสิเสียเงินกับเสียเงิน โอ้ นายแฮง มีแต่แนวเสียๆ ขึ้นบ้านนี้ไว้ก่อน หวัดดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง สวัสดียามเที่ยง เที่ยงหรือบ่ายเนาะ ลืม โอ้ เที่ยง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องทั่วโลกทั่วไทย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่ยู ขอบคุณ AI ขอบคุณ Hello everyone for watching, thank you so much. Welcome the my house ลุงเรือง thank you. Love love พี่น้อง ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ทางที่ก็ได้ ขึ้นสูงก็บ่ได้ เพราะว่าสายมันสั้น ก็เลยได้ตั้งเอาจั่งซี้ซะนะ อันขึ้นสูงก็สายบ่ไปถึง ก็เลยจำเป็นได้ตั้งแบบนี้เอาเด้พี่น้อง ตั้งแต่ก่อนยังตั้งสั้น สั้นจบลงไปจั่งซี้ได้ เพราะว่าสายมันยาว อันนี้สายมันยาว บัดนี้สายมันสั้นเลยเฮ็ดบ่ได้เด้ สายมันสั้น สิได้ไปซื้อมาใหม่อยู่ล่ะสาย อันนี้ก็อ่อนแอดแลดแล้วเบิ่งเนาะนี่ คันเฮาบ่เอามาจั่งซี้ก็บ่ได้เด้ ต้องเอาโทรศัพท์นอนไว้จั่งซี้ บ่ซั้นบ่ได้ มันร้อน โทรศัพท์ร้อนมันก็น็อกอีกคือกัน โอ้ แต่แนวเป็น ไปเอาเจลมา เอาเจลมาใส่ไว้ นี่ เซาเย็นแล้วเฮาก็ไปใส่น้ำแข็งไว้ เอาไปใส่ตู้เย็นนั่นน่ะ ตู้เย็นห้องฟรีซไว้ ใส่ห้องฟรีซไว้ พอแข็งแล้วก็เอามาวางไว้ ก็เอาผ้าปก แล้วก็นี่นอนเทิง คันบ่ซั้นก็บ่ได้ อันหมู่นี้คือกัน เอาลงมาก็มาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ มันจั่งค่อยเย็นไว ขอบคุณเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อ